แม่จะแก้ไขอะไรในฐานะแม่ ที่แม่ไม่เคยบอกหนูมาก่อนดีป่ะมึง
ดี
อันนี้คือติดใจแม่อรไปตลอดชีวิตอยู่แล้วนะ
อ๋อ เราไปบอกว่าเป็นพี่คนนี้แล้วแม่ก็เลยไปที่โรงเรียนแล้วแบบเรียกเขามาดุอ่ะ
แต่ผิดหวังและเสียใจมากที่สุดคือสายตาเปลี่ยนลูกตากับแม่
It's okay
โอ้
ข้อที่
โห ย
ANOalert เปิดตัวเพื่อนสนิทเนะนะคะอันนี้ชื่อเกรซค่ะโสดขึ้น
ฮัลโหล
IG ตรงนี้ติดต่อได้ วันนี้นะคะเป็นเทศกาลวันแม่ทั้งทีเนะก็เลยจะให้แม่อรมาเปิดความรู้สึกว่าถ้าเราเปลี่ยนแปลงอะไรได้สักอย่าง แม่จะแก้ไขอะไรในฐานะแม่ ที่แม่ไม่เคยบอกหนูมาก่อนดีป่ะมึง
ดี
เท่าที่หมอมีจำความได้เป็นเรื่องๆสิ่งที่แม่รู้สึกว่าเราผิดพลาดนิดนึงในฐานะแบบ ตัดสินใจผิดตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แม่อรอยากกลับไปแก้ไขเรื่องที่ว่าเนะเคย
เอาร้องไห้ละ ไม่ได้เริ่มเลย
เนะเคยมาบอกแม่ว่าเนะมองอะไรไม่ชัดมองอะไรไม่เห็นเราไปเห็นเพื่อนลูกใส่แว่นทุกคนก็เลยคิดว่าลูกอยากตามแฟชั่นก็เลยไม่สนใจลูกไม่ได้พาลูกไปหาหมอ
อ๋อ เรื่องที่เนตา
อันนี้คือ
lazy eye นะคะ
อันนี้คือติดใจแม่อรไปตลอดชีวิตอยู่แล้วนะอยากจะแก้ไขว่าถ้าเกิดกลับไปได้จะกลับไปถ้าลูกบอกว่ามองไม่เห็นเลยแม่อันนี้เป็นมัวมัวแม่จะพาลูกไปหาหมอทันทีถ้ากลับไปได้
อ๋อ ตอนนั้นประมาณป.2 ไปบอกแม่ว่ามองไม่เห็นมาม่าบอกว่าอยากใส่แว่นเนาะ
อืม
อ้าว
อยากใส่อยากใส่แว่นเหรอ
สรุปคือเนะเป็น
อืม
lazy eye ซึ่งจริงๆวิธีแก้คือเราจะต้องปิดตาที่ดีแล้วฝึกตาที่ไม่ดีเว้ย
อืม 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 อืมเรื่องที่สองคลอดลูกออกมาได้ลูกสาวใครๆก็บอกว่า
เอาไอ้นี่ไปทาคิ้วคิ้วจะเยอะ ถ้าตัดขนตา แล้วขนตาเกิดมาจะยาวยิ่งกว่าและจะงอน
แม่อรทำทุกอย่างตัดครั้งแรกก็ออกมายาวสวยขนตายาวเป็นแพรเลยแล้วพอลูกหลับปั๊บแม่อรแล้วกรรไกรตัดแคบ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 อุ้ยสวยงามแคบแคบสวยงามสองข้างแต่ข้างหนึ่งสั้นข้างหนึ่งยาวพอขนตาอีกอาทิตย์หนึ่งขนตามันงอกออกมาขนตายาวไม่เท่า
อืม
ยาวกว่าเดิมปะ
กัน ยาวยาวกว่าเดิมครั้งแรกยาวกว่าเดิมอีกสวยงามมากเลยและเสร็จแล้ว
<gasps>
ไม่ได้สิฉันจะต้องตัดใหม่แต่ตัดใหม่ต้องไม่ตัดที่เดิมต้องตัดสั้นกว่าเดิม
เพื่อที่จะได้ยาวกว่าเดิม
แม่ เพื่อจะได้ยาวกว่าเดิมอีกแล้วมันจะได้สวยกว่าเดิมลูกหลับปั๊บเอาแล้วตัดเลยพอตัดเลย2
อีก
อาทิตย์ขนตาก็ไม่ขึ้น3 อาทิตย์ขนตาเป็นเดือนขนตาก็สั้นจุดจูขนตาตัดเที่ยวนี้ตัดสั้นเท่ากับเข้าเปลือกเกือบจะเข้าเปลือกตาลูกคันตาเลย
เข้าเปลือกตา
รู้สึกผิดถ้าเป็นไปได้ต่อไปอย่าไปฟังโบราณนะมันเรื่องจริงแต่ตัดนิดแล้วมันสวยจริงแต่เราอย่าไปซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันจะไม่ได้ดั่งใจนะคะ
โอเคก็คือโบราณเขาให้ตัดเพียงหนึ่งครั้งถูกไหมคะ
อืมใช่
อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณบอกความจริงมาว่าแม่แอบเล็มไปกี่รอบ
ขึ้นสวย 3-4 รอบ
เฮ้ยมึงต้องไม่ขึ้นแล้วแหละเกสไม่เป็นไรหรอกแม่หนูต่อขนตาได้เนี่ยดูดิ
3-4 รอบว่า แต่ผิดหวังและเสียใจมากที่สุดคือสายตาเปลี่ยนลูกตากับแม่
It's okay
โอ้
ข้อที่
โหย
แม่ยังไม่ได้บริจาคดวงตานะแม่คิดว่าถ้าแม่เป็นอะไรไปสายตาแม่ยังดีอ่ะแม่จะให้ดวงตาลูก ข้อ3ก็คือว่าคลอดลูกมาแล้วก็เราก็ไม่เคยทำความสะอาดไอ้จุมิเขาอะไอ้ จุปิจุมิอะ
นี่กูต้องมาฟังเรื่องแบบนี้นะ
เออใช่ปะเราก็อาบน้ำก็อาบธรรมดาเช็ดธรรมดาไม่เคยแหวกไม่เคยดู
ไม่เคย
แล้วก็จริงๆแล้วของเนะเนี่ยเขากิ๋มติดกันตั้งแต่เกิด
อืม โอ้เรียวฟิตสตาร์ทติดง่าย
คือ กิ๋มติดกันตั้งแต่เกิดแล้วก็รูกิ๋มเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนรูใหญ่กว่ารูเข็มนิดนึงเวลาเขาจะฉี่ทีเขาจะ
อืม
ยังไงแม่ทำให้ดูหน่อย
เบ่งเบ่ง เขาเบ่งเหมือนเบ่งอึ
อ่ะหนึ่งสองสาม
เบ่งเหมือนเบ่งอึอืดอย่างเงี้ยแล้วพอเบ่งอึปุ๊บกลายเป็นฉี่พุ่งขึ้นมาแล้วออกไปนอกออกไปนอกบ่อ
เบาะไม่เปียกมึง
จริงเหรอ
ออกไปนอกบ่อเป็นอย่างนั้นมาตลอดไม่เคยแหวกดูอีกว่าจิ๋มลูกเป็นอะไรเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้มาตลอดเป็นอย่างนี้มาตลอดก็ไม่เคยเลยเอาไปสมิติเวชไปหาหมอ
เฮ้ย
อ๋อ
อาจารย์เขาก็เลยเอาเข้าห้องแล้วไปเช็คก็บอกโอ้จิ๋มติดกันคือรูน่ะแทบไม่มีรูเลยเขา
มันมาจากความ
อืม
ก็เลยใช้
สกปรกเหรอหรือมาจากอะไร
ไม่มันตั้งแต่เกิด
อ่างั้นแม่ก็ไม่ผิด
คือตั้งแต่เกิดนี่คืออะไรแม่ก็เลยไปโทษตัวเองว่าเป็นพ่อแม่6เดือนก็ไปอุลตราซาวด์8เดือนก็อุลตราซาวด์
อืม
อ๋อ
7เดือนก็อุลตราซาวด์อุลตราซาวด์ทีไรเวลานอนอุลตราซาวด์ทีไรพอไปเจอตรงนั้นมันเหมือนไข่เขาบอกสงสัยจะได้ลูกชายเหมือนไข่ไอ้อุลตราซาวด์ตัวนี้เขาก็จะไปแหวกไปแหวกซึ่งแหวกกิ๋มหนูแหละแหวกดูแหวก
อืม
อ่า
แหวกแหวกเขาบอกว่าอุ้ยเขาแบบกระมิดกระเมียนไม่ยอมให้ดูขี้อายมากสงสัยจะผู้หญิงแต่ดูแล้วลักษณะเป็นผู้ชายเขาจะดูให้ได้เหมือนเป็นไข่อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่คือทำบ่อยๆมันจะติดกันไหมเคยไปถามหมอครั้งหนึ่งแล้วหมอบอกไม่หรอกคุณออน
กระมิดกระเมียนมึง เอางั้นก็เลิกอันนี้งั้นความรู้สึกผิดอันนี้ต้องลบล้างออกอีกข้อนะคะ
และความรู้สึกผิดอีกก็คือว่าวันที่ไปหาหมอก็เอาตุโกไปด้วยตอนแม่ต้องเอาลูกเข้าห้องแต่ไม่ได้วางยาผ่าตัดสดใช่ไหม
อ่ะ เขาทำไง
อืม
ก็เลยเอาเด็กเข้ามาพอเด็กเข้ามาเสร็จคือเข้าห้องผ่าตัด
เออ
แต่ก็คือสดก็คือว่าเขาก็จับขาอย่างนะให้พยาบาลจับขาอย่างนี้แล้วเขาก็จะกรีดปื๊ดหนึ่งคือไม่เยอะเขาก็เลยไม่
เขาทำยังไงอ่ะ
อืม
จำเป็นต้องเข้าผ่าตัดใหญ่
หนูโดนกรีดจีนสด
โดนกรีดสดก็ได้พอเขาเล่าให้แม่ฟังแม่เลยบอกตัวกูหนูไม่ไหวแล้วเราไม่
หนูร้องวะ
อืม
ไหวกับเราที่จะไปเห็นลูกทรมานอย่างนั้นได้ยินเสียงลูกร้องโอ้โหหัวใจจะวายเนาะ
หนูกรีดเหรอ
โอ้กรีดที่เขากรีดอ้ายที่ร้องน่ะก็คือทีเดียวเพราะหมอเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วจนเขาป้ายยาและอีกอย่างหนึ่งป้ายยานี่ก็ทาเยอะเกินไปอีกโอ้ยมีเรื่อง
เออ
อย่าบอกนะว่า
เล่า
อืม
ทาเยอะจนจิ๋มหนูดำ
คือเขาให้แค่แตะเขาให้แค่แตะ
เอ้า <laughs>
แล้วแม่ทำไง
นะปากแผลนิดเดียว
อืม
แม่กลัวกินจะติดคืนแม่ก็เลยป้ายเป็นก้อนป้ายเข้าไปเลยอีตรงที่เขาผ่า
อืม
กีบ
น่ะกลายเป็นดำ
โอ๊ย
โอ
ดำมากไอ้ไม่ใช่ข้างไม่ใช่จิ๋มดำนะ
กูปวดหัว้แล้วนะ
ตรงที่รอยผ่ากลายเป็นสีดำไปหาหมออีกรอบที่3คุณหมอบอกว่าไม่เป็นไรคุณบังออนเด็กยังเล็กอยู่ ถ้าไม่ทามันจะค่อยๆจางจางจางก็จางสีชมพู
อื
จางสวย
ม
ก็คือว่าได้ผล
สียูนิคอร์น
แล้วไม่ต้องใช้ยาอีกแล้ว แม่ชอบมาตรการเด็ดขาด มาตรการเด็ดขาดคือพูดอะไรต้องอย่างนั้น ต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ มันรู้สึกผิดอยู่แต่ได้เนะที่เนะเป็นมีคุณภาพตอนนี้ด้วยนะ
แม่คิดยังไงบ้างกับสมัยนี้ที่เขาบอกว่าห้ามตีเด็กโดยเด็ดขาด
ที่แม่ทำอ่ะ ตอนนี้แม่จะสอนเลยว่าหนึ่งห้ามบังคับ ห้ามตี แล้วก็ให้สอนแบบมีเหตุและมีผลให้กับเด็ก แล้วตามใจเด็กไม่ว่าลูกจะเป็นยังไง ไม่ว่าลูกจะทำอะไร เราอยู่เป็นกำลังใจ แล้วก็ไม่ได้ตามใจว่าลูกเหวี่ยงอะไรทั้งบ้าน
ฮะ
ลูกกรีดอะไรดึงอะไรขาด ไม่ใช่บอกดีไม่ใช่ สิ่งที่ดีเราต้องบอกว่าดี แต่ลูกทำเราก็ต้องตบมือให้ลูก
แม่แล้วถ้าหนูมีลูกอ่ะหนูตีลูกได้ปะ
ไม่แม่ไม่ให้ตีแม่เองก็ไม่ได้ตีลูกแม่บอกว่าเอามือมาหันหลังมาตีตูดแม่ตี
แม่ก็พูดตรงๆได้ก็ตอนแม่เป็นสาวๆแม่ชอบเหวี่ยงหนูอยู่
อ๋อใช่คือตอนนั้นนะแม่จะทำงานด้วย
แล้วแม่รู้สึกผิดไหมแบบอยากรู้
แม่ทำงานด้วยและเนะเนี่ยเขาก็ชอบมาดึงเสื้อชอบมานู่นมานี่จู้จี้จุกจิกให้เงินไปซื้อของมีคนป้อนข้าวให้นะเขาก็ยังมาติดแม่ติดแม่อยู่แม่กำลังทำงานแม่ก็บอกไม่เป็นไรขอโทษนะคะแม่ก็ยกตัวลูกสาวอันนี้ไม่ควรนะคะยกตัวลูกก็ทุ่มเลยจากเก้าอี้นี้ไปเก้าอี้สุดท้ายเลย
ของเน็กมีเรื่องนึงขอสารภาพนะคะก็คือว่าด้วยความที่แม่จะเป็นคนแบบดุแบบแม่เมื่อก่อนทำงานไปด้วยก็เลยจะเนียบกับพ่อดุกับพ่อแล้วเขาจะเป็นคนเห็นหมดว่า
เนียบกับพ่อ
เนะมีรอยอะไรที่ตัวใช่ปะแต่ด้วยความที่เขาดุมาก
อืม
เนะเป็นลูกคนเดียวที่เล่นตามหน้ากระจกแล้วก็แบบ อย่างเงี้ยกรีดโดนตัวเองเป็นเล็บข่วนก็แม่ก็เห็นไหนเป็นอะไรแล้วเรากลัวแม่มากเราเลยบอกว่า
อืม ไม่ได้ถึงขนาดไหนอ่ะอุ้ยลูกทำไมเป็นรอย
เป็นอะไรใครทำหนู
ใครทำหนู
จริงๆกูทำตัวเองค่ะแต่ว่าหนูไม่กล้าพูดกับใครหนูก็แบบไอซ์เป็นป้าเวลาอยู่โรงเรียนตอนอนุบาลอะมึงจะเรียกเพื่อนบางคนว่าพี่เพราะเขาโตกว่า
อืม อืมอืมแต่จริงๆ
อันนี้
อืม
อยู่ห้องเดียวกัน
ขอโทษพี่ไอซ์ผ่านทางนี้เลยนะคะว่า
เออ
เราไปบอกว่าเป็นพี่คนนี้แล้วแม่ก็เลยไปที่โรงเรียนแล้วแบบเรียกเขามาดุอะ
ไม่ใช่แม่เข้าไปในห้องเลยแล้วก็จะถามทุกคนที่อยู่ในห้องทุกคนเลย
คนไหนคือคนนี้
คนไหนชื่อไอซ์คะเออ
สงสาร
เขาก็ยกมือหนูค่ะแล้วบอกว่าก็แม่ก็ไม่ควรพูดนะเอาตรงนี้นะแม่ก็ขอโทษน้องไอซ์ด้วยตอนนี้คงโตเป็น
แม่อยากขอโทษน้องไอซ์นี่แม่บอกว่าติดต่อน้องไอซ์ให้หน่อยค่ะ
เพื่อดูรายการอยู่แล้วก็ขอโทษตอนนี้คงมีครอบครัวที่มีความสุขไปแล้วนะลูกนะเพราะไอซ์เป็นคนที่สวยมากหุ่นดีมากนะตอนเด็กๆเขาสูงมากเลยก็
<laughs> วันแม่ทั้งที่สุดท้ายนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าไม่ว่าแม่จะรู้สึกผิดเรื่องไหนเนี่ยไม่เคยรู้สึกโทษเลยเพราะว่าแม่เลี้ยงหนูมาดีที่สุดแล้วก็มีคนที่ดูอยู่รู้สึกอยากเป็นแม่แบบแม่ออนอยู่แล้วแล้วแม่ก็พูดถูกทุกลมหายใจเนี่ยนึกถึงแต่แม่ไม่ว่าจะแต่งงานแล้วเราก็มีกันตลอดไปค่ะ
อืม อืม อ้าว แต่เป็นแม่ออนเป็นง่ายนิดเดียว
เทคนิคในการเป็นแม่ออนคือยังไง
เทคนิคในการเป็นแม่ออนคือทำใจสบายๆปล่อยวางทุกอย่างเลยแล้วก็ลูกไปไหนลูกมีแฟนก็ไปกับแฟนลูกแฟนยังไง เราก็ต้องไปลูกมาปรึกษาเราก็ให้กำลังใจลูก เราอย่าไปบังคับว่า เธอต้องเรียนจบก่อน เธอค่อยมีลูกเอ้ยเธอค่อยมีแฟน อันนี้ลูกจะเรียนมไหนปไหนอยากมีแฟนมีได้เลย แต่ต้องมีแม่อรไปด้วยเสมอ
อ๋อเกินไปนะ
เออ
อืม
แม่เลี้ยงลูกแบบนี้เป็นแม่อรมันก็ทุกคนน่ะเป็นแม่ที่ดี
คนละแบบ
ของลูกคนละแบบ
คนคอมเมนต์เข้ามาถามว่าทำยังไงให้แม่เขา enjoy ในการเที่ยวกับเราบ้าง เพราะว่าแม่เขาเป็นเครียดมากเลย ไม่เห็น enjoy บ้างเลยเวลาคลิปแม่ไปเที่ยวอ่ะแม่ดูสนุกทำไมแม่เขาไม่สนุก แม่ว่าจริงๆแล้วแม่ทุกคนรู้สึกยังไง
แม่ทุกคนสนุกทุกคนแต่เขาไม่แสดงออก แต่แม่อรเป็นคนแสดงออก แต่ในใจเขาลึกๆอะเขาเป็นคนดีสำหรับแม่นะ ในลมหายใจหนูอะนึกถึงแม่เสมอ เป็นห่วงแม่ตลอด
Thank you แม่ ตกใจ
<laughs>
โอเควันนี้วันแม่นะคะ ขออนุญาตกราบแม่
จ้า
เอาส้นเท้ามาใส่หัวหน่อยเพราะว่าจะได้เป็นสิริมงคล
บุญรักษา เอาโป๊ะโป๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโป๊นะ
เอา
จะได้
เอา
โอ
เป็นสิริมงคล
โหหนักหน่วง
้ยบุญรักษานะลูกนะบุญรักยังไงก็ขอให้เนประสบความสำเร็จนะ
สัส
ไม่มีที่สิ้นสุดสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง
คุณพ่อสาธุ love you I love you
เป็น เด็กดีของแม่เสมอ รักนะรักนะ
ค่ะ
จุ๊บจุ๊บ
แล้วก็ขอสวัสดีวันแม่ของกับแม่ทุกๆคนด้วยนะคะ
เออ
อ่ะแม่อวยพรเพื่อนรักหนูมั่ง
น้ำตาแตกอยู่เลย
มา
แม่ไปกอดมันเร็ว
เดี๋ยวก่อน โอ้ย
น่ารัก
วันแม่ขอให้มีความสุขความเจริญบุญรักษาคุณพระคุ้มครองทำให้อะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเสมอนะลูกนะ
เรื่องเมียด้วยดิเรื่องเมีย
ขอให้เจอสาวดีๆ ที่รักเรารวยรวยสวยสวยเหมือนนางฟ้าจิตใจงาม
Bye love you คุณยายทำไมยังไม่ลงน้ำเลยคะวันเนี้ย หลาน ข้างนอกสวยอ่ะ